อากาศดีเนาะบ่ต้องเร่งรีบนะ หิวข้าวคักแล้ววะ
ไม่อยากบ่
สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังเดินทาง จากแม่ฮ่องสอนมาหมู่บ้านรักไทยนะครับ เป็นหมู่บ้านคนจีนยูนานเป้าหมายก็คือมากินพวกชาขาหมูหมั่นโถนะครับตอนนี้มีความเจริญมากนะครับดูนะครับทิศทางเป็นเหมือนเหมือนเหมือนยูนานนะครับเหมือน ชุมชนยูนาน
ร้านไหนพี่
ครับ
เดี๋ยวรีวายไง
ข้างทางไหม
อ่า มีเพื่อนฝากซื้อ อ่าไวน์ยูนาน
มันมันมัน
อ่าของรีวายด้วย
มันด้านขวานี่มันติดไอ้ตรงนี้อะ
นะครับ
เดี๋ยวดู
สวยมากเลยนะครับเป็น ชุมชนเผ่าของยูนานที่มา
นี่มัน เออช่วย
อยู่ที่
เดี๋ยวดูดู
บ้านเรานะครับ บรรยากาศจีนเหมือนเหมือนมาเที่ยวยูนานเลยนะเหมือนมาเที่ยวยูนานเลยนะครับ
ไป รักไทยเนี่ยบ้านด้านขวาเนี่ยมีน้ำไปอีกเนี่ย
นะครับ ไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมครับ เหมือนบรรยากาศยูนานเลยจริงๆนี่
นี่ นี่รีวายนี่ร้านนี้เนี่ยเนี่ยร้านขวาเนี่ย
นี่อ๋อรีวายตรงนี้ติดแม่น้ำ
นะที่จอด เออ นั่น
นะครับนี่เห็นไหมครับมีของมาเหมือน
จอดข้างหน้าก็ได้เนี่ยด้านซ้ายก็ได้
เหมือนเหมือนไม่ต้องเดินทางไกลไม่ต้องไปยูนานมา
จอดนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้
ที่มาที่หมู่บ้านรักไทยเลยเจอเลยนะครับ เดี๋ยวรถกำลังจอดนะครับตอนนี้เพื่อนผม
ในขาหมูทีเนี้ย
ฮะ
ร้านขา
ก็เราไปจอดรีไวายไง
นั่นไงเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่มีที่จอดรถติ
นี่เขาจอดแต่ปกติถ้าท่องเที่ยวเต็มก็ไปจอดตรงนู้นมันหาที่จอด
ครับ
ตรงนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนักท่องเที่ยว
เดี๋ยว
บ่มันจะใช้ของมันจะกินบ่
จากจีนครับจากจีนนะครับ
นะ
ตอนนี้ลงมาแล้วนะครับ หมู่บ้านรักไทยที่เห็นอยู่บนเขาตรงนู้นก็คือไร่ชานะครับ มีสาวจีนนะครับ สาวจีนยูนานสวยๆนะครับ นะครับชานะครับมีเมืองจีนนะครับ บ้านรักไทย นี่อันนี้คือแม่น้ำ
ไม่ใช่แม่น้ำเป็นเป็นอ่างเลย
เป็นเป็นอ่างนะครับ
อ่างเก็บน้ำ
นี่สาวจีนมีร้านค้านะครับไปเรื่อยเอานี่ไปรีไว้ นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมากนักนะครับ นี่เราจะไปคืออาหารยูนานอาหารจีนยูนาน ขาหมูยูนานครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวพาไปดูครับ เข้ามาร้าน รีวายแล้วครับ นะครับ เรามากินขาหมู นะครับ พี่เหมือนเมืองจีนเลยนะ
ครับครับ
เหมือนเมืองจีนเลยครับ
อืมปกติมันไอของรีวายมันจอดตรงไหนนั่งตรงไหน
นะครับ ตรงไหนก็ได้ครับพี่
ตรงนู้นมันซุ้มมันเตี้ยมันมองอยู่คนมันนั่ง
เออมัน ไม่น่าเป็น กันเองตรงนี้ดีกว่าไหมครับพี่
เออ
เราจะนั่งได้มีเสียง นะครับ ขาหมูยูนาน เหมือนเมืองจีนครับเป็น คนยูนานนะครับ สาวหมวยๆนะครับ
เอาเนี่ยเออเนี้ยเนาะ
โอเคครับพี่ตรงนี้ดีมาก
ได้ได้ดู
ครับ ครับ ตรงนี้มันก็จะมีเรือ เรือเก๋งจีนนะครับ เนี่ย ร้านเรานั่งอยู่ตรงนี้ครับ เป็นร้านของยูนานแท้ๆนะครับ นะครับตอนนี้สมาชิกเรา กำลังนั่งรอเห็นแต่แขวซากลากอยู่รอกินขาหมูมันโถพร้อมผัดหมี่บูนาน โดยเฉพาะบักอับดุลเลาะเพื่อนผม <laughs> ตอนแรกเหนื่อยพอมาถึงที่นี่หายเหนื่อยบอกว่าบรรยากาศดีไม่เคยเห็น ไม่ต้องไปถึงยูนาน นะครับเดี๋ยวรอดูทหารนะ
หอมหอม
อันนี้คือชาใช่ไหม
ครับน้ำชา
กินยังไงครับกินยังไงครับ
นี่ไง
กินเส้นปาก
กินยังไงครับ
เนี่ยมาปั๊บเนี่ยใช่ไหมเขาให้ดึงขึ้นมา
อ่า
เดี๋ยวแรงๆไม่จะเฟี้ยง
แล้วก็ดมอันนี้ไว้ดม
อ๋อ ดม
หอมไหม
มึงอย่าเผลอเลียเด้อมึงอย่าเผลอเลียเด้อ
หอม
เอาอัดเอาอัด
อืม อ๋ออันนี้ดม
ดึงอ่ะดึงแล้วดมดมดมแล้วเปิดไว้ไว้ดู
เออดม
อ่าแล้วเวลานั้นใส่ใส่พอหมดแล้วใส่แล้วปิดมาแล้วก็ดมตรงนี้
อ๋อดม นะครับชาครับชา
เหมือนเหมือนกับไวน์ใช่ไหมเวลากินน่ะต้องต้องดมก่อนเพราะวันแพง
ชา
เอ๊ะมันใช่บ่ล่ะ
เออแมน
แม่นแม่นแม่นวายดิ
ไม่ เหมือนไวน์ใช่ไหมน่ะเอามาดมก่อน ดมเราไม่ไม่ต้องรีบกลืนเขาบอกว่าไวน์ขวดละแสนสองแสน
อ๋อ
มันก็เอาไม่ถึง
มาแล้วครับอาหาร
ปล่อย
อันนี้ผัดหมี่ยูนานชิมแล้วอันนี้
มันก็
อันนี้อะไรนะ
ยำใบชาค่ะ
ยำใบชาอ่าอันนี้ขาหมูหมั่นโถ
อันนี้คือ
ขาหมูอ่าของยูนานเนี่ยหมดใส่หม้อไฟ นะครับหมั่นโถ นะครับ ชาเนี่ยอันรสดีมากเลยนะครับ หมั่นโถ หมั่นโถก็คือซาลาเปาไม่ใส่ไส้นั่นเอง นะครับ ครับนี่คือขาหมูหมั่นโถ เนื้อนุ่มครับแต่ผมไม่ลองชิมดูแต่จะลองชิมดูนะครับ รสชาติจะเป็นยังไง
โอ้โหละลายในลิ้น
อืม
แซ่บไหม
ได้กลิ่นสวงเกียง พริก มาล่าครับ
อืม
นี่มันโถ
นี่แหละผู้เฒ่าลืมเอาแว่นตาอีกแล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวมาเลยเรียนหมดแล้ว
อยู่ในรถ
น้ำจิ้มนะ
ก็ต้องเรียนหัวมันแล้ว
ทำน้ำจิ้มแม่นุ่นเดี๋ยว
รอสิส่งกันไปยั่วน้ำลายซุ้มลูกซุ้มหลาน
เดี๋ยวเขานั่นเดี๋ยวค่อยหมุนไปตักหมุนไป
อ่ะน้ำจิ้มกระจายไปครับ
ผมได้แล้วได้แล้วนู่น
อ๋อผมได้แล้วครับจ้ะ
นู่นเอาให้
ซาลามี
ให้อาจารย์
มีตัวนี้
เอาได้อดุลได้แล้ว
น่ายังยัง
พี่หวัด
เนี่ยเดี๋ยว
หรือวางลงข้างๆเนี่ย
ผัดมีนะ
อร่อยครับ
นี่
ชิมแล้ว
เดี๋ยวไปแว่นตากัน
แค่นี้ก่อนนะครับขอเวลากินหน่อยนะครับ
เอาไอ้นั่นเข้า
ครับอีกครั้งหนึ่งสำหรับ หมู่บ้านรักไทยครับ